และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เลยครับเพื่อนๆ Laowa Sword เลนส์ Cinema Macro เซตใหม่จาก Laowa ครับ และที่อยู่ในมือของผมตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นเลนส์ Laowa Sword 35 มิล T2.9 Macro 1x Cinema ครับ โดยในซีรีส์นี้เขาจะมีหลากหลายระยะให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็น 15 มิล T4.1 25 มิล T2.9 35 มิล T2.9 60 มิล T2.9 100 มิล T2.9 และ 180 มิล T4.6 นะครับ โดยตัวนี้ครับถูกออกแบบมาเป็นเลนส์ Cinema Macro ที่มีกำลังขยายสูงสุดถึง 2x เลยครับเพื่อนๆ แต่ละระยะก็จะมีกำลังขยายที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับ ซึ่งจุดเด่นของเลนส์ซีรีส์นี้นะครับเพื่อนๆ คือเขาเป็นเลนส์ cinema ตัวเล็ก และมีน้ำหนักที่เบามากๆครับ โดยเลนส์แต่ละตัวมีน้ำหนักเฉลี่ยแล้วไม่ถึง 1 กิโลกรัมเลยครับ อย่างตัวที่อยู่ในมือของผมมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 750 กรัมเท่านั้นเองครับ และตัวเลนส์ถูกออกแบบมาให้รองรับการทำงานเต็มระบบของงาน cinema เลยนะครับ เพราะเขาออกแบบให้วงแหวนโฟกัส และวงแหวนรูรับแสง มาเป็นแบบเฟือง 0.8 MOD สามารถใช้งานกับ Follow Focus มาตรฐานได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องแปลง หรือใส่ยางเฟืองเพิ่มนั่นเองครับ ที่สำคัญตัวเลนส์ยังมีเลนส์ support กรณีเพื่อนๆมีอุปกรณ์เยอะ ก็หมดความกังวลไปได้เลยครับ และตัว body ของเลนส์ทำจากโลหะน้ำหนักเบา แข็งแรง ทนทาน รองรับการใช้งานอย่างสมบุกสมบัน ตามสไตล์เลนส์ cinema เลยครับ ใครที่จะซื้อนำไปปล่อยเช่า หมดความกังวลไปได้เลยครับเพื่อนๆ นอกจากเลนส์ตัวนี้นะครับ จะให้สีสันที่ดูสวยสด และดูเป็นธรรมชาติอย่างมากแล้วนะครับเพื่อนๆ เลนส์ตัวนี้ยังให้ความคมชัดอย่างมากครับ เพราะเขาให้ชิ้นเลนส์มามากกว่า 13 ชิ้นใน 10 กลุ่ม และยังให้ใบเบสมาตั้งแต่ 7 ถึง 14 ใบ ในแต่ละระยะทำให้ได้ภาพที่ดูคมชัด และได้ bokeh ที่สวยงามอย่างมากครับ และที่สำคัญครับ ด้วยความที่เขาออกแบบให้เป็นเลนส์ที่มีขนาดเล็ก หน้าฟิลเตอร์ของเขาเลยมีขนาดเพียงแค่ 77 มิลลิเมตรเท่านั้น ยกเว้นตัว 15 มิล T4.1 นะครับ ซึ่งหน้าเลนส์ตัวนี้จะมีขนาด 95 มิลครับ แต่ทุกตัวจะมีเกลียวสำหรับหมุนฟิลเตอร์เข้าไปที่หน้าเลนส์ได้เลยทำให้เพื่อนๆ หาฟิลเตอร์ใส่ได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ ซึ่งเลนส์ซีรีส์นี้เขาออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้ไม่มีอาการขอบม่วง และยังเพิ่มความคมชัดให้เลนส์อีกด้วย ด้วยชิ้นเลนส์พิเศษที่มักจะอยู่ในเลนส์ระดับ high-end แต่ Laowa ใส่ชิ้นเลนส์ตัวนี้ลงมา เพื่อให้ทุกคนได้ใช้งานในราคาย่อมเยานั่นเองครับ และด้วยความที่เลนส์ซีรีส์นี้เป็นเลนส์ macro cinema สำหรับกล้อง full frame ทำให้เราสามารถถ่ายได้ใกล้สุดเพียง 12 เซนติเมตรจากเซ็นเซอร์ บนเลนส์ 15 มิล T4.1 ครับ ส่วนตัวที่อยู่บนมือของผม เป็นเลนส์ระยะ 35 มิล T2.9 สามารถถ่ายได้ใกล้สุดเพียง 17.8 เซนติเมตรจากเซ็นเซอร์เท่านั้นเองครับ ถือว่าถ่ายได้ใกล้มากๆเลยนะครับ โดยตัวนี้เขาออกมาเป็นเมาส์ PL เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะใช้งานกับกล้องเมาส์อื่นๆ ทาง Laowa ก็ได้ออกแบบให้เพื่อนๆ สามารถซื้อ bayonet เปลี่ยนท้ายเลนส์ได้ ตามที่เพื่อนๆ ต้องการเลยครับ ซึ่งรองรับทั้ง DSLR และ Mirrorless เลยนะครับ ใครอยากจะเอาไปใช้งานกับ Canon EF Canon RF Sony E Nikon Z และ Leica L ก็สามารถซื้อ bayonet เปลี่ยนท้ายเลนส์ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้กันดีกว่าครับเพื่อนๆ ว่าถ่ายออกมาแล้วจะมีความคมชัดขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับภาพที่ได้จากเลนส์ Laowa Sword ผมคิดว่าน่าจะถูกใจสายวิดีโอกันมากๆเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ @cameramaker เลยครับ และอย่าลืมกดติดตาม Camera Maker ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ